กินข้าวหยัง
สวัสดีครับฮะ
กินข้าวกับหยัง
เอาเสียเอาใส่ปูเยอะดีอะ
มอบให้ลุงผายครับ อันนี้คุณนงเยาเนอะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นมามีแล้วเพิ่นจะใจเห็นเห็นยาแล้วครับ
แหมย่างอ่าอ่านั่นคือ
ไอ้ตัวนี้
ทุกวันอังคารเวลาห้าโมงเย็นเราจะพบกันในคลิปที่เราจะเข้าป่านะครับแล้วก็วันศุกร์นี่เราจะพบกันในคลิปทั่วไปแต่ว่าศุกร์ที่แล้วไม่ได้ลง วันศุกร์เนี่ยจะบัก confirm นะครับว่าจะลงหรือไม่เนาะแต่ว่าจะพยายามลงให้ได้อาทิตย์ละสองวันก็คือแต่วันอังคารเนี่ยจะเป็นหลักนะครับคลิปหลักก็คือคลิปเข้าป่าของเราเนาะวันศุกร์นี่บ่แน่ว่าจะลงพ่องบ่ลงหลายนะถ้ามันตันก็ลงถ้าบ่ตันก็บ่ลงแต่ว่าก็จะเป็นคลิปทั่วไปเรื่องความเชื่อพ่องอะไรอย่างพ่องนะครับประชาสัมพันธ์ให้ชุมชนพ่องอะไรอย่างก็แล้วแต่เนาะอันนั้นก็ว่ากันไปแหมกำวันนี้เดี๋ยวเข้าไปหาลุงผายนะครับผมทำไมจะต้องเข้าไปหาลุงผายมีเหตุผลอะไรอย่างก็เดี๋ยวไปติดตามกันครับจำได้ก็ครับว่าเราเคยร่วมบุญกันนะครับครั้งหนึ่งเราไปทำกฐินนะครับแล้วก่อนที่เนี่ยตอนนั้นผมเปิดให้ร่วมบุญโดยการบูชาวัตถุมงคลก็คือแมงผู้คำซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราจะเป็นรุ่นที่ลงลงทองแท้เนาะแผ่นทองแท้นะครับแล้วก็ทีนี้มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับชื่อคุณนงเยานะครับผมเปิ้นได้ร่วมบุญกับเราบ่อยมากหลายซีซั่นเลยหลายทุกๆครั้งที่เราทำบุญแต่ละที่เนี่ยเปิ้นก็จะร่วมบุญกับเราแต่เปิ้นก็มีวัตถุมงคลของเราหลายหลายตัวแล้วนะครับแล้วก็ทีนี้เปิ้นบอกว่ารอบนี้เปิ้นก็ขอร่วมบุญเหมือนเดิมแต่ว่าวัตถุมงคลคือแมงผู้คำเนี่ยเปิ้นจะขอให้ผมเอาไปมอบให้ลุงผายแตนนะครับโดยพ่อของเปิ้นมีหลายตัวแล้วเนาะผมวันนี้ผมก็จะเอาแมงผู้คำเนี่ยซึ่งรุ่นนี้เนี่ย ลงเป็นสีทองนะครับ ตั้งแต่บุญกฐินละผายจำได้ห้องครับนี่นะครับอันนี้จะเอาไปให้ลุงผายเนาะความจริงก็เหลืออยู่อ่าเหลืออยู่สักเล็กๆน้อยนะครับมันตอนนั้นเขาจำได้บ่หมดเนาะแต่ว่าก็พอดีมีคนร่วมบุญมาตัวแล้วเขาก็ใจอ่าเปิ้นฮ้องว่าปัจจัยส่วนตัวด้วยทำให้เขาได้ร่วมทำบุญในอ่าจำนวนหนึ่งแสนนะครับหนึ่งแสนกว่าตอนนั้นเนาะแต่พูดถึงวัตถุมงคลเนี่ยตอนนั้นจะจำได้บ่หมดนะครับยังพอเหลืออยู่ก็วันนี้ผมจะเอาเข้าไปมอบให้ลุงผายนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวไปดูกันว่าอ่าลุงผายจะอยู่บ้านก่อนไปลุ้นกันครับเพราะว่าวันนี้มาสายนะครับประมาณเก้าโมงครึ่งละแต่อากาศก็ยังหนาวอยู่นะครับเอาเข้าไปหาลุงผายวันนี้เพื่อจะไปมอบวัตถุมงคลให้เนี่ยดูกันว่าลุงผายจะยังอยู่ครับส่วนผายสนใจแมงผู้นะครับผมยังพอมีนะครับผมแล้วก็ตักมาเนอะก็เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรกับไลน์ไว้ครับอยู่ก่อนลุงผายอะ มีนี่เหรอกะ ลุงผาย อย่างท่าน
โอ้
โอ้ <laughs> กี่ข้าวแล้วกะ
ครับ
กี่ข้าวหรือยัง
ครับ
กี่ข้าวข้าวกับหยัง
กินข้าวไปเรื่อยแล้วครับ
กี่ข้าวหยัง
สวัสดีครับฮะ
กี่ข้าวกับหยัง
เข้าก็เห็นป่าส้มครับ
อ๋อ
เอาไปลองแล้วครับ
เข้าป่าก่อนวะเนี่ย
เออไปครับ
อ๋อพามาอยู่บ้านนะกะ
เขามาอยู่บ้านอยู่
โอเค
หนาว
หนาวกะ <laughs> ยุ่งแต่เข้าป่าก็บ่ได้เนาะต้องรอขวายๆเนาะ
ไปเอาไป สวัสดีครับนะโอ้นี้เฮ้ย
อู้เนาะ
ครับพอนี้แสงแดด
เออถ้ามีแดดนี่ยุ่งอะเนาะ
โอ้ถ้ามีแดดนี่หนาวขนาดละ
<laughs> อย่างช่วงสองสามวันก่อนที่มันบดนะปอดท่อ
โอ้
เย็นเข้ากระดูกก็ได้
จน สั่นจนยงอ่ะ
<laughs> อ๋อนอนนี่กะนอนนอกนี่กะ
ครับ มันขยับประมาณว่า
ครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักหน่อยครับคราวที่แล้วที่เราลงเรื่องเทียนล้านนาลงไปนะครับมีคนสนใจเข้ามาเยอะเลยก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังหน่อยก็คือเทียนล้านนานี่นะครับเปิ้นจะใช้กระดาษสานะครับในการลงยันก่อนเขียนยันนะครับเป็นยันโบราณปุ๊บเขียนอักขระคาถาเป็นมงคลเนี่ยลงไปนะครับผมเรียบร้อยปุ๊บก็จะเอายันเตียนเนี่ยไปปั้นกับสายสิญจน์นะครับเสร็จเรียบร้อยเอาสายสิญจน์เนี่ยพอกด้วยขี้ผึ้งสร้างเป็นเทียนขึ้นมาแล้วก็บรรจุด้วยวันเดือนปีเกิดแล้วก็ชื่อนามสกุลของผู้ที่จะบูชาเทียนนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่สนใจนะตักไลน์มานะครับผมเพราะว่าพอดีผมจะทำประทันนะครับมันใกล้จะปีใหม่ละผมคงจะจุดในวันที่หนึ่งนะครับผมวันที่หนึ่งมกราเพราะว่าจะได้เริ่มศักราชใหม่เนาะจะได้หนุนดวงนะครับมันก็มีเทียนหลายอย่างนะครับมีเทียนพิชัยสงครามเทียนเศรษฐีฟื้นคืนชีพหรือว่าเศรษฐีฟิกทิกฟื้นเนาะแล้วก็เทียนพระพุทธเจ้าโปรดโลกอย่างนี้นะครับผมก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับก็เดี๋ยวตักมานะครับผมเอาเห็นอย่างก็คือผมจะจุดให้ที่สำนักเลยนะครับผมบ่ต้องได้ส่งไปให้ไผ่ละผมจะจุดแล้วทำพิธีให้เลยครับฮะ
จะพูดนะ ครับ
โอ้มันมานี่กะมานอนนี่กะ
เอาเสียเอาสัตว์ปูเยอะเดีย
เออเออ
สวยมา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 
เออ
ถ้าไม่มีโม่งนี่พวก
เออ อ๋อลุงหายดังไฟลุ่มเฮ้
ครับ
อืม
เราไฟเอาไปคืน โคตรร้อนเราว่า ช่วยแม่มาครับ
เออ
ครับผมเลยนะ
อ่ะ
คือเปอร์เซ็นต์
อ๋อเซ็นเงินล้านกองทุนเงินล้านอย่างน่ะ
เงินกองทุนเงินล้าน
เออเออ
เสร็จแล้วก็ต้องไป ธนาคาร
อ่า
ไปไอ้นี่ละอะไรนะเขาเรียก บัตรหาย ไปแจ้งที่ไอ้ห้องพักแหลม
อ๋อ ลุงหายนะ
ครับ
เมื่อไรแต่ว่าว่าเมื่อไร
แต่ว่านะ
อ๋อแต่ว่าออกไปนอกอะ
ครับ เอาช่วยแม่ครับด้วยกัน
โอ้วุ่นวายวุ่นวายวุ่นวายกันก่อนเนาะ
ฮะ
วุ่นวายวุ่นวายตรงนี้
เออไปแจ้งห้องพัก
อ่า
บอกบัตรไอ้ประชาชนไอ้บัตรนั้นธนาคารหาย
อ่า
ล่าไปทำใหม่ไปเปิดบัญชีใหม่
อ่า
เอ้า เสียสี่เสียเงินนะ
อ่า
เอ้าแล้วก็บัญชีเก่าไม่ได้บอกหู้ช่วยหาปะปะเลยอะไปธนาคารอ่ะโอ้
เออ เอาฝากเขาไว้กับบ่ต้องเข้ามาไผ่นึงเวอร์ของเขามันจะได้หรอไม่ชื่อเขาหรอ
โอ้
ถ้ามีบัตรประชาชนนี่นะ
ได้ เงินมีนะเงินมีกะ
อ่า น่ากะ
จุดไหนมีแต่เนี้ยเขาช่วยหาปะปะ
อ่ามาหายเก้ามาหายเก้าเอาไว้ลืมตี้
เวลาเขา สงสัยเวลาเขาฟังนี่สอนนี่มันเรื่องปะปะ
เออเออแล้วเดี๋ยวไปเปิดใหม่แล้วเอ๊ะ
ครับ
อืม
เปิดใหม่ละ
อ่าอ่าอ่า
คือยิ่งก่อนไปเจ็บแป้งเขาไปเปิดใหม่
แม่นแต่มันเสียเวลานะแก
ไม่เสียเวลา เสียเวลาค่ะ
อืม
ในพี่ก็นั่งเขียนไหนมันเขียนจะ ปีปึ๊กอ่ะส่ง
อ๋อบัญชีธนาคารหายเราต้องไปเปิดใหม่
นั่งเขียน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  ครับเปิดไม่ใช่เขียนนั่งเขียน
อ่า นี่กะลุงหายนอนนี่กะ
ว้าว ครับ
อ๋อสปอตไลท์นี่ย้ายลงมาเพจแล้วเนาะ นี่สปอตไลท์โซลาร์เซลล์
เงินกองปิ๊กมา
นี่ครับลุงหายนอนนี่
ไปไปละ
มันโล่งนี่มันบ่เย็นกันลุงหาย
ฮะ
มันโล่งนี่มันมะนาวกะ
มันก็มันใกล้แจ้งอ่ะ
มันมีอย่างบ้างอ่ะ
ครับ
แต่ปุ่นลุ่มปุ่นก็นอนบ่ได้แล้วเนาะ ผ่านเนาะ
เราได้ได้อยู่
อันตรายนะกะ
อันตราย
เออกิ่งไม้นะกะเนาะ
ครับ
อ่า เอฟ ซี คุณอันอันนี้คุณนงเยาเพิ่นอยู่ทางภาคกลางพุ่นเพิ่นร่วมบุญกฐินกับผมแล้วก็หลายๆบุญเนี่ยกันแล้วก็ได้รับวัตถุมงคลไปหลายอย่างและทีนี้เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมีเยอะละล่าสุดที่เพิ่นร่วมบุญกฐินที่เฮาออกแมงผู้คำเนี่ยนะเพิ่นก็เลยว่าวัตถุมงคลน่ะรอบนี้เพิ่นจะมอบให้ลุงผายแต่เพิ่นร่วมบุญมาละแตนวัดที่ที่ผมเอาไปแตนวัดแสนปลายแล้วน่ะ
อ๋อ ครับ
นะเรียบร้อยไปแล้วแต่ว่าวัตถุมงคลน่ะเพิ่นเอามอบให้ลุงผายนี่นะครับคุณผู้ชมแมงผู้คำนะครับผมรุ่นนี้ตำราล้านนาไทยใหญ่พม่านะครับก็อันนี้อัดกรอบเพื่อฟรีแล้วก็มีแหนบสำหรับเหน็บปกเสื้อฟรีนะครับมอบให้ลุงผายครับอันนี้คุณนงเยาเนอะ
อ๋อคนยาว
คุณนงเยามอบให้อันนี้ของเปิ้ลนะนะแต่ว่าเปิ้ลมอบให้เอกอะแกะจากไม้ดุมเกวียนนะนี่นะอันนี้แกะผมแกะเองนะเนี่ย
อ๋อ
บ่ใช่ไปซื้อเปิ้ลมาบ่ใช่เป็นเป็นล่อเล็กอย่างนี้มันใช่นะ
ถ้า พูดถึง ของมงคล
อ่าวัตถุมงคลหรอกเนี่ย
อันนี้อาจารย์แกเองเนาะ
แกะเองครับใช้ไม้ไม้ดุมเกวียนในการแกะ
ถ้าเขาปูจานี่ตอนแรกพูดถึง
โอ้ปันหกว่ะกะ <laughs> อันนี้ตัวน้อยอะไรนะ
อันนี้ของแม่หยาแม่หยา
แม่อ่าคุณนงเยา
อ๋อแม่คุณนงยาว
อ่าอ่า
ขอบคุณครับที่มีของดีๆ
อ่า
แม่ครับอันยังมาฝากให้ผมอยู่
อ่า
คำคำไอ้นี้นะของอันนี้นะขอผม
มันจะสอบกันง่ายๆเนอะ
ส่งไปใจหาได้ง่ายนะครับ
<laughs> ต้องถามลุงผายนะครับขนาดคนพื้นที่ล้านนาเองนะครับ
ท่าน ถ้าท่านมารักผม ท่านมารักผม ท่านบ่บ่เฮือผมหรอกครับ
ครับผม
อันนี้ท่านรักผม
อ่า
ผมก็ภูมิใจตัวเอง
อ่า
ลากของตัวนี้นะครับ ก็ออกจากบ้านผมไปไกลครับ
อ่าอ่า
ไปไกล
อ่า
ก็ ของดีมันจะปิกมาอยู่บ้านอยู่
อ่านั่นไง
เนาะ
นะอันนั้นเป็นแหนบเนอะเอาไว้เหน็บเหน็บคอเสื้อหรือว่าเหน็บกระเป๋าเสื้อได้
อืมอืมอืม
อ่าเราไม่ต้องได้แขวนมันต้องได้ใส่สร้อยอย่างนี้นะ
ครับ
เราสามารถเอาเหน็บอะเอออันนั้นเอออันนั้น
นี่ได้เนาะ
เนี่ย
ช่วยนี่
โอ้ คนแกะก็โชคหน้าตาดีนี่นะ <laughs> นะ อันนี้ตังไรนี่เปิ้นบรรจุปลอดเนอะนี่นะ
ฮะ
บรรจุปลอดก็ไม้บะเขือบ้าจะนะด้านในนี่นะ
ครับ
เพราะว่าปลอดนี่มันป้องกันคุณไสยป้องกันพูดผีได้หรอ ป้องกันอ่าสิ่งบดีสิ่งชั่วร้ายอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วก็ไม้บะเขือบ้านี่เป็นเมตตามหานิยม ทำให้เปิ้นฮักเฮาหุ่มเฮาเมตตาเฮานี่อ่า
เออนี่นี่นี่มาตัวนี้มีเหรอ
มีกะในห้านมีอยู่
มีหมดเหรอ
บรรจุในห้านหมดเรียบร้อยอันนี้ได้ครอบจักรวาลได้ถึงบูถึงบุญ
โอ
อ่าได้ถึง
้สาธุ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 
ได้ถึงปกป้องรักษาได้ถึงเมตตามหานิยมอันนี้นะ
ครับ
อ่าเนี่ย
ตัวนี้นะ
ครับ
โอ้สาธุสาธุสาธุ
นั่นนะผมก็ห้อยผมก็ห้อยในรอนเดี๋ยวให้ดูนะครับ
นะ
เนี่ย แต่ผมห้อยตัวใหญ่ครับห้อยพญามัน นี่นะครับ อ่า
แล้วสีเอาสีสีนั้นเอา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 อย่าง
อันสีอันสีสีออกออกเหลือบเหลือบปีกกวางเนี่ย
ครับผม
อันนี้เปิ้นใจรักแท้ ยางฮักอ่ะยางฮักอ่ะ
อ๋อ
ยางฮักในการลงอ่า
เออรู้จักอ่ะ
แต่ตอนลงใหม่ๆนี่ใส่ไม่ได้เนอะ
ไม่โทษ
คันปะโถ แต่อันเนี้ยเขาลงไว้ละไว้สักเดือนก็มันเหยไปแล้วก็ใจได้ละอืมแต่
เออ ก็ว่าแล้วก็เลยเสียงนะปังปัง ปังปัง
อืม
บ้าอย่างวะ
อ่า
นกแห่มันห้องนะ
อ่า
ปัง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  เป็นว่าไอ้งูไอ้แมวไอ้เงี้ยไปสร้างเงี้ย
ฮะ มันอย่าง
ขอหัก
อ๋ออันเหรอ เออเอายางฮักอะนะเออ
เลยอ่ะ เออมันลึงมาบกขอขอขอใส่
มันยังบักค้านฮะ
โอ้มันมันมีมันมีสูตรของมันเนาะ
อ๋ออันกะ
สูตรเดียวละคือแหลกมาคันกันมันว่า
อ่าอ่า
ขอเราใส่กระบอกของมันอ่ะ
อ่า
ที่หัวเอวน่ะ
อ่า
ปัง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 ลอย
เออ
ก็เลยเล็กแต่ก็ก็หันก็อาจารย์หันก็
ลุงห ลุงหายเคยหันเพิ่นเอาอยู่เนาะยางฮักนี่เนาะ
หันก็
ผมได้มาหันแต่ว่า
เขาบักลงมาไปไปเจาะมาเป็นห้องเป็นห้องลงเลยเหรอแล้วจีไหลแล้วเอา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 บ่อไปสร้างน่ะ
เออเออ อ๋อ กระบอกกระบอกไปตวงเอาเนาะ
ปัดจ้อยอ่ะ
อ่าอ่า
ก็เล็บต้อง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 เออมันเข้าเลย
อ่าอ่าอ่า ครับ
ขอบคุณครับแล้วที่มอบมือผมนะครับของดี
อ่า
ขอท่าน จงเจริญ มี เงินมีทองเยอะๆนะครับคำคำนี้ตัวนี้นะครับไม่ใช่ว่าหาได้ง่ายไม่ใช่ว่าโอ้เปิ้นไปกับเปิ้นเลยเปิ้นตัวเปิ้นเลยเปิ้นส่งไปซื้อเอาบ่มีครับบ่มีครับ
โอ้โหมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ได้ปั๊มได้เหมือนเหรียญนะอันนี้ต้องแกะสลักเอานะครับ
อันนี้มันแกะแล้วครับ อันนี้ผมขอบคุณอาจารย์ด้วย ขอบคุณที่ท่านเอาให้ผมสวัสดีครับ
ครับผม มันคืออย่างอ่ะ
เอาสอง
จอดที่เปิ้นเอาแปะปันบุรีนะ
ครับ
แล้วจออย่างไรอ่ะผม
ทีนี้นะ สมมติว่าเขาได้ใบกล้วยมาปุ๊บเนาะ
ใบกล้วยอันนี้คุณเดี๋ยวเดี๋ยวทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมก่อนคือทางภาคเหนือนี่ครับคุณผู้ชมเปิ้นเวลาเปิ้นปันยาเส้นหรือว่าปันบุหรี่ขี้โยนะครับเปิ้นฮ้องว่ายาเส้นหรือว่ายาสูบเนี่ยเพื่อจะใช้ใบตองอ่อนนะครับแต่ว่ากรรมวิธีอ่ะต้องเอาใบตองอ่อนนี่มา มาเปิ้นฮ้องอย่างมาจ่อเนาะ
ครับผม
มาจ่อให้มันมาคล้ายๆมาอบให้มันแห้งก่อนนะครับเดี๋ยวลุงผายจะบอกวิธีการทำแบบอ่ากรรมวิธีของลุงผายแต่ความจริง
อัน
ถ้าอยู่ในบ้านในเมืองนี่เปิ้นใช้เตารีดเนาะ
เออวันที่ตอนนี้
เตาเตา เตารีดแต่ว่าเป็นเตารีดโบราณนั่นนะ
ละ ครับเลยเปิ้ลมามีแล้วเปิ้ลจะใจเห็นเห็นอย่างแล้วครับ
อ่า เห็นยังอ่าอ่าอันนั้นคือ
จะใจไอ้ตัวนี้
อ๋อ มันคือ
เออคือว่าเขาไปแปลงกระแปลง
เทปูนกะ
เออเออเอออะไรอ่ะ
เทปูนเนาะ
แล้วก็ มันยาวนี่เนาะ
เทปูนยาวๆอ่า
ยาวเออยาว จากโน่นมานี่
อ่า
แล้วก็ใจ ไอ้ตัวนี้
อันนี้คือกางเกงยีนเก่า
ก็อย่างนี้เริ่มไปก่อไฟนะ
อ่าก่อไฟ
ก่อไฟให้มันให้เสมอไฟให้เสมอ
อ่า
เสร็จแล้ว เอาใบกล้วยอ่ะ
อ่าใบตองกล้วยยอดยอดอ่อนมาเลยเนาะ
ครับ
ยอดอ่อนของต้นกล้วยนะครับคุณผู้ชม
อ๋อพอดีพอดีแล้วแล้วเอาตัวกล้วยเขาวาง
อ่าเอามาวาง
แล้วเอาเอานี่เขาเรียกว่า ผ้าปก
อ๋อด้านในมันมีอย่าง
ในพี่ชายครับ
อ๋อเอาทรายใส่เพื่อให้มันร้อนระอุอยู่ทางในเนาะ
ครับ
อันนี้คือทรายนะครับคุณผู้ชม
ครับ
มันเป็นกรรมวิธีโบราณก็คือ
เออนี่โบราณ
อ่าเพื่อนจะใช้กางเกงยีนเก่าเพราะมันทนไฟเนาะ
เอา ครับ
เพื่อนก็จะเอานี่นะครับเอาขั้ว
แล้วเอาเอาเขาวางเอาใบกล้วยเขาวางละ
อ่าใบกล้วยวาง
แล้วเอานี่เขาวาง
เอาวางทับตองนั่นน่ะ
ครับผมมาครับผม
อ๋อ
วางวางเรียบร้อยเสร็จ
อ่า
ประมาณสักสามนาทีถ้ามันพอพอพอมันห่อแล้วนะ
อ่า
ยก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 เก็บออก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  เอาไม้เขาวางแหมเอาไม้เขาใส่ใส่ใส่วาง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 
เออ เออ
ยังยังเหมือนเดิม
แต่ว่าแต่ว่าไอตัวทรายนี่เขาต้องเอาไปอังไฟก่อนหรือว่าบ่ต้อง
บ่ต้องครับ
อ๋อคือจะก่อไฟหิมหันเลย
ก่อไฟแล้วก็เอาวางเลย
อ๋อ
เสร็จละเขาอยู่ในป่าส่วนนี้มันทำยาก
อ่ามันทำยาก
นี่ไฟไหม้
แม่นแม่นแม่น กางเกงยีนก็หายากเนาะ
หายาก
แล้วลุงผายใช้วิธีไหน
เราใจอันนี้ นี่นะครับ พูดถึง เนี่ยเอาเอาเอาอย่างผมครับผม ผมอยู่เสียที่ดู
อ่า สมมุติอ่าสมมุติ
สมมตินะครับ
ไปไหนอ่าสมมุติอันนี้เป็นตองเนาะ แต่ความจริงปัจจัยตองอ่อนนะครับคุณผู้ชมแต่อันนี้คุณลุงผายจะสาธิตบ่ได้
ครับ อันนี้ต้องเป็นต้องอันนี้เป็นต้องเป็นตัวอ่อนนะไม่ใช่ตัวแก่นะ
อันนี้อันนี้จะสาธิตบ่ได้นะครับ
อันนี้สาธิตนะครับ เราเอาไม้ไม้ไผ่นะครับเนี่ย
อ่าอ่า
ไม้ไผ่ ไม้ตัวนี้ตัวเป็นไม่แห้งนะ
ต้องเป็นไม้แห้งเนาะ
ไม่ดิบไปได้นะครับ
ไม่ไม่ดิบบ่ได้เนาะเพราะมันคายความชื้นเนาะ
ไม่ได้มันมันไม่
แม่นก่อไม้ดิบนี่มันคายความชื้นเนาะ
ครับ
เสร็จเรียบร้อยเอาใบตองมา
เราเอาปลานี่นะครับ
อ่ามาปั้นรอบไม้
เอาเอ่อปลาหลบไม้ไผ่นี่ไม่แห้งนี่
อ่า
แล้วไอ้สัวมัดเนี่ย เอาใยนี่ก็ได้เลยเอาใยกล้วยเนี่ย
เอาใยกล้วยเนาะ
เอามัด
อ่ามัด
แล้วก็คุณ
นี่นะครับ
เนี่ย
อันนี้สาธิตนะครับประมาณนี้อ่าแล้วเสร็จเรียบร้อยยังไงยังไงต่อ
ครับนี่สาธิตครับ แล้วเสร็จแล้วก็หั่นก่อไฟครับ ก็เอาก่อไฟตรงนี้ครับเนี่ย
อ่า
แล้วก็มีหาไม้อย่างนี้ก็ได้
อ๋อ
มาวางมัน
คือเอามาเหมือน
เอออันนี้ที่ดู
เหมือนเอาเอามาย่างไฟไกลๆเนาะ
เออย่างไก่เออ
ฮือฮือความร้อนมันไล่ความชื้นออกจากใบตอง
ครับ
อืมโอ้เขาแถ่เขาแถ่
พอ นี้มันก็ พอนี้มันดีเดี๋ยวบอกแล้ว มันเสร็จแล้วก็
อ่า อ่าลุงผายจะไปเอาตัวอย่างมานะครับ ที่แกทำไว้ มันก็จะได้เป็นใบตองที่เปิ้นใช้สำหรับพันยาเส้นยาสูบนะครับ ประมาณนี้นี่นะครับก็อย่าใช้ใบตองอ่อนนะครับ
เนี่ยอันท่านผู้ชมครับเนี่ย อันนี้ผมมันใจร้อน จะเดียวออกงานพอดีพอดีฮะ
อ่าอ่าอ่า
ต่อกล้วย
นี่นะครับ อันนี้เป็นใบคือเป็นยอดอ่อนที่สุดนะครับที่มันออกมาใหม่แล้วก็
ครับ
เปิ้นก็จะเอามาอบไล่ความชื้นให้มันแห้งนะครับเสร็จเรียบร้อยก็จะเอามาพันเป็นยาสูบยาเส้นโอ้สุดยอดครับภูมิปัญญาครับ
สวย เนี่ย
คือคนอยู่ป่านะครับ ต้องเข้าใจว่าเวลาเข้าป่าเนี่ยมันต้องมีนะครับยาสูบเพราะว่ายุงมันเยอะครับ แต่บางทีเปิ้นก็ไม่ได้ดูดเข้าปอดเนาะเพียงแต่ว่าอ่าเปิ้นพ่นให้มันเป็นควันมาขึ้นมานี่นะเพื่อจะไล่ยุงไล่อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับขอบคุณครับ ที่เอาอันนี้ที่มอบมือผม วันนี้ ผม ภูมิใจ ที่ท่าน เอาของดีมาให้ผม วันนี้นะครับ ผมเนี่ย บางเสียผมก็มีที่อย่างไรผมได้กับ ท่านมาให้ผม วันนี้ผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ